ข้าวหอมเอ้ยลงมาก็เป็นหวัดตากหมอก อ่านผิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะเด้อข้าวหอม สายตาดีดีค่ะ อ่าคุณสุการ อ่าพอพรเพิ่นอ่านภาษาอังกฤษเก่งค่ะ อยู่ต่างประเทศ แสงตะเวนขึ้นแล้ว บ่ต้องหัวเราะดอกก็อ่านเก่งอีหลีตั่วล่ะภาษาอังกฤษ อ้อยอ่านบ่ออกเดะเนี่ย โอ้ยหญ้ามางามแจงงามคักๆแล้วพ่อ พ่อพร มาหาเอา เดี๋ยวสิหาเครื่องตัดหญ้ามาตัดให้เฮ็ดอันนี้ออกก่อนค่ะ งามไวๆ <coughs> โอ้ยเป็นหวัดค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ มาตากหมอก หมาแมวสวัสดีพี่น้ำอ้อยสวัสดีเช่นกันนะคะเด้อ พ่อปอนสวัสดีค่ะเนาะ อ๋อ เป็นหวัดค่ะทุกคน เป็นหวัดคือกัน <laughs> หมาแมวดีค่ะ เอาย่างลงมาตากหมอกเมื่อกี้นี่แหละค่ะ เป็นหวัด หมอกตกแห้งหลาย ขอบคุณนะคะ แม่ข้าวหอมสวัสดีค่ะนะคะ จากหมาแมว ครับผมมันว่า เข้าไปเลยนะ อย่าตัด <laughs> อืมอย่าตัดมันแข็งว่าซั่นว่ายากแต่ว่าซั่น <coughs> เอ้า อ๋อ นี่มันแข็งย่างยาก อืม เอา สวัสดีค่ะคุณศรีกุ้ง อ่ากระท่อมบางเนาะ เอาเถอะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่ะ มาเข้าวิดีโอหน่อยหนึ่ง จะได้ตามถูกค่ะ เข้าไปหาทุกคนเลยเด้อค่ะคุณน็อต ฝากคอมเมนต์ไว้เลย ดูคลิปช็อตก็ได้ค่ะ <laughs> คักอยู่ดอก <laughs> พ่อพรแหม แม่นค่ะ ทางอีสานสว่างไวอยู่ค่ะ